สวัสดีค่ะ
หนูจะพาไปเล่นหนองประจักษ์นะคะ
หนูจะพาไปเล่นหนองประจักษ์นะคะ
โอเคไปค่ะไป เออเพื่อนก็มาเห็นไหม อ่ะไป
มาเร็ว
ไปเร็วๆด้วยกันเร็ว
จ้า
ไป ถามเพื่อนดิถามเพื่อนว่าเพื่อนชื่ออะไรถามเพื่อน ไปที่จะพาเพื่อนไปเล่นที่ไหนลูก อ่ะไปไปไปด้วยกัน
คนไหนวะ
อ่ะขึ้นอ่ะขึ้น ไป
อันตรายนะ
อันตรายต้องระวังนะลูกนะเห็นไหมเพื่อนบอกว่าอันตรายนะลูกระวังนะลูก อ่ะระวังนะ
เราไม่
อ่ะ
บอกว่าเราเราเราล้มแล้ว
เก่งจังเลย
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
เราไม่เอานะ
จีจี้เล่นไหมลูก
ไม่เล่น
เพราะอะไรอ่ะบอกบอกท่านผู้ชมเอาแมสลงสิบอกท่านผู้ชมสิ
มันล้ม
ฮะ
น้ำมันล้ม
อ่ะต้องระวังใช่ไหมอ่ะเก่งมากลูกอ่ะไปไหนอีก
แม่หนูระวังอยู่ค่ะ
ฮะเออไปไปปีน
สามารถปีนข้าม
ว้าย
หนูสามารถปีนข้ามได้ด้วยนะข้ามฝั่ง
โอ๊ยระวังนะลูกนะระวังข้ามลูกอย่าสูงมากลูก อ่า
เดี๋ยวเราจับเอาไว้ให้ หนูจับเอาไว้
ดูเพื่อนเก่งจังเลยโอ้หนูระวังนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าประคองให้ลูกอ่ะข้ามมาเลยอ่ะป๊าประคองให้มาเออ
ไม่หนูไม่ปีนหนูจะจับเพื่อน
จีจี้ปลอดภัยจีจี้ไม่ปีนใช่ไหมลูก <laughs> ระวังนะลูกนะอ่ะระวัง
หนูยังโตไม่สูง
อ่าเก่งมาก
หนูก็จะขึ้นปหนึ่งแล้วค่ะ
เหรอคะ เออไปไหนอีกหรือจะไปไหนอีกลูก
ย่า
<laughs> ไป ไปจะไปไหน ไปไหนกัน ไปไหนกันไปไหนกัน <laughs> ไปขี่ยานไหมนะไปขี่ยานไหม
พี่ยาไหน
รอนี่ไงนี่ไงนี่ไงปีนนี่ไงอ่ะปีนปีนอ่ะไป ไป
ว่า มันไม่อันตรายนะ
ไป
อันตราย
อ่าต้องระวังนะคะเพราะจีจี้เคยหกล้มแล้วใช่ไหมลูกอ่า
ปีนด้วยกันนะระวังนะ
อ่าบอกเพื่อนระวังใช่ไหมคะ ถ้าหกล้มก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นทรายไงลูก
ถ้ามันไม่ใช่หิน
อ่าไม่ใช่หินอ่ะไปไหนอีก
แกไปไหน ลงไปก่อนนะ
ไปไหนไปลอดช่องกันไหมไปลอดกันไหมน่ะ
ไปรอช่องไหน
ไปลอดช่องไปลอดช่องไป
ระวังนะ
อ่าระวังนะระวังนะเอาไปอ่ะ
เราจะเรามันจะมาอยู่ข้างนอกแก
<laughs> อ่ะไป
จะข้าม แล้ว
อ่ะอ่ะ
มันมันมันไม่ล้มหรอกข้ามเนี่ย
เหรอ
ข้าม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 
เออ
แล้วก็ข้ามก็
ได้ไหมลูก
ไปตรงนู้นไหม
ระวังนะลูกนะอ่าระวังไปไหนอีกไปไหน
ไม่เจ็บ
มาแล้วมาแล้วระวังลูก ไป ไปไปละไปไปลูกไป อ่าไป
ร้านเพื่อนอยู่ตรงนี้
มามา
โอลาวา
มาเร็วมาเร็วเพื่อนรออยู่ข้างหน้านี่เร็ว มาแล้ว แล้วด้วย มาแล้วมาแล้วหัวรถไฟออกมาแล้วหัวรถไฟ หัวรถไฟมาแล้ว
ไปต่อมาแล้ว
หัวรถไฟหัวรถไฟ เอ อี ซี Express ว้าระวังชนกันนะลูกนะระวังชนกันลูกว้า ไปอีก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 ไปไปอีกเร็ว ไปอีก
เดี๋ยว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 ขยับออกไปก่อน
เย้
ขยับ ออก ไป
มาเร็ว
ภาษาอะไร
เออ
ชนะ
อัง
เขาจะมีปัญหาเรื่องการออกอะไรนานๆไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมสิพอเล่นเสร็จต้องล้างอะไร
ล้างมือ
ล้างมือเพราะอะไรลูก อ่ะมองกล้องให้บอกท่านผู้ชมด้วยเพราะอะไรต้องล้างมือ
อืม
มือสะอาดสิลูก
ป้องกันโควิด บอกสิลูก
ป้องกันโควิด
อ่าล้างมือนะคะก่อนเล่นทุกครั้งต้องอะไรลูกต้องบอกเพื่อนๆ
ล้างมือ